กว่าที่ทุกคนจะได้เห็นความสวยความหล่อเนี่ยต้องผ่านแบบเบื้องหลังที่หลากหลายมากนะทั้งเสื้อผ้าหน้าผมโดยเฉพาะเรื่องทรงผมมันเนี่ยสำคัญมากเข้มใช่ปะ
ใช่พี่นิวใช่มากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเราบางเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจในตัวเองถูกต้องไหมฮะละครบางเรื่องผมเล่นเป็นแฝดเนี่ยต้องสระต้องไดต้องดึงต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีปัญหาในอนาคตในเรื่องของการผมหลุดร่วงอะไรเงี้ยแต่ก็มันไม่ได้มีปัญหากับผมในตอนนี้แล้วพี่
ครับ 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 ไม่จะบอกว่านี่เธอก็ยังดูดีอยู่เลยนะเธอ
ก็ใช่ไง
บำรุงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ยยังไง
นี่เลยครับผม
ส่งต่อสิ
J Hair Premium Concentrate Serum พี่ เขามีสารสกัดที่เข้มข้นมากๆเข้มข้นเหมือนชื่อผมเลยพี่เวลาใช้เนี่ยง่ายๆเลยครับบีบขึ้นมานะ
ครับ ครับ ครับ
หยดใส่ผมนะฮะใส่ในตรงที่เรามีปัญหานวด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 เขาจะช่วยเข้าไปบำรุงทั้งเส้นผมและหนังศีรษะได้ดีมากๆฮะ
แต่ว่าพูดมาขนาดนี้ไม่มีมาฝากพี่นิวหนวดเลยเหรอครับ
ไม่มี ก็คงจะไม่ได้ครับพี่นิวครับ
มาเป็นกระเช้า
ครับผม 1เซตเอามามอบให้กับสดๆบทไม่มีแล้วก็พี่นิวครับ
เลย ฮะ โอ้โหขอบคุณมากๆเลยแล้วถ้าตอนนี้คุณผู้ชมอยากได้ทำยังไงดีครับเข้มครับ
J Hair Serum นะครับผมมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยพี่เวลาสั่งซื้อเนี่ยอย่าลืมขอดูบัตรตัวแทนจำหน่ายเราจะมั่นใจได้เลยว่าของแท้แน่นอนนะครับผมหรือว่าใครที่อยากสั่งนะครับผมก็สามารถสั่งได้ที่แฟนเพจหรือว่า IG นะครับผม
อ๋อ ครับ
Line แอดนะครับผม J Hair Serum หรือว่าโทรเข้าไปสอบถามได้นะครับใครที่กำลังเดินห้างสามารถเข้าไปซื้อได้ที่
ครับ โอ้
EVEANDBOY นะครับผมแล้วก็วัตสันนะครับ
จัดไปเสริมความมั่นใจกันได้เลยกับ J Hair นะครับผม
ถูกต้องครับผม